เพราะผมเชื่อมั่นครับว่าการเขียนรัฐธรรมนูญที่ดีการออกแบบรัฐธรรมนูญที่ดีจะต้องเป็นการออกแบบในลักษณะที่คุณสร้างกติกาที่เป็นกลางไม่ให้ใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบไปกว่ากัน เพื่อนสมาชิกทุกท่านเมื่อพิจารณาเรื่องเหล่านี้จำเป็นต้องคิดอยู่เสมอครับว่า วันหนึ่งเราอาจจะเป็นฝ่ายค้านวันหนึ่งเราอาจจะกลายมาเป็นรัฐบาลและวันหนึ่งเราก็อาจจะกลับมาเป็นฝ่ายค้านอีก ดังนั้นการเขียนรัฐธรรมนูญที่ดีจะต้องสร้างกติกาการเมืองในลักษณะที่ ไม่ใช่เขียนเพื่อตัวเองแต่เพียงผู้เดียว เราต้องคิดว่าวันหนึ่งเราอาจจะเป็นฝ่ายแพ้ก็ได้ แล้ววันหนึ่งเราอาจจะกลับมาเป็นฝ่ายชนะก็ได้ ไม่ใช่เขียนกติกาในฐานะคนชนะแล้วก็แล้วก็กำราบฝ่ายแพ้ให้ราบคาบ แล้วพอวันหนึ่งคุณคิดว่าวันหนึ่งคุณจะเป็นฝ่ายแพ้คุณเลยเขียนกติกาเอื้ออำนวยกับฝ่ายแพ้เอาไว้ก่อน นะดังนั้นกติการัฐธรรมนูญมันคือการเขียนกติกาที่มีความเป็นกลาง ไม่ให้ใครต่อใครได้เปรียบกันแล้วมาสู้กันในทางการเมืองแบบกติกาที่เป็นกลางแบบนี้ ผม อภิปรายมาถึงตรงนี้ จึงไม่เห็นเหตุผลอื่นใดที่สมาชิกรัฐสภาจะ ไม่เห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่พี่น้องประชาชนร่วมกันเข้าชื่อเสนอมา หากเพื่อนสมาชิก ให้ความเห็นชอบในร่างเหล่านี้ผ่านไปในวาระที่หนึ่ง รายละเอียดปลีกย่อย ความเห็นที่แตกต่างกันระหว่างเพื่อนสมาชิก เรายังมีโอกาสในการปรับปรุงแก้ไขในวาระที่สอง และในท้ายที่สุดถ้ามันผ่านวาระที่สามไปได้จริง พวกท่านก็ยังมีหนทางไปร้องศาลรัฐธรรมนูญได้อีก และยังต้องไปทำประชามติตอนจบอีกด้วย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าขั้นตอนการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันต่อเนื่องยาวนาน ผมจึงขอความ เห็นชอบจากเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ ลงมติรับหลักการวาระที่หนึ่งไปก่อน อย่างน้อยๆที่สุดการลงมติรับหลักการวาระที่หนึ่งนี้ก็เป็นการแสดงออกว่าพวกท่านไม่ได้ปิดประตูใส่พี่น้องประชาชนที่เข้าชื่อเสนอกันมา รายละเอียดปรับปรุงได้ครับมีหลายเรื่องที่ท่านอาจจะเห็นด้วยเห็นต่างท่านอาจจะเห็นไปไกลกว่าพวกผมอีกเราก็มาถกเถียงพิจารณากันต่อไปได้ แต่ถ้าร่างนี้ผ่านไปได้ นั่นก็คือเป็นประตูก็ประตูบานแรกที่ท่านแสดงออกครับว่าท่านพร้อมรับฟังร่างที่ประชาชนเสนอมา หากร่างนี้ผ่านไปได้ในท้ายที่สุดบังคับใช้ได้จริงเราจะได้ ศาลรัฐธรรมนูญที่ทำหน้าที่พิทักษ์รัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นหลักประกันของระบอบเสรีประชาธิปไตยระบอบประชาธิปไตยมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราจะไม่มีศาลรัฐธรรมนูญที่รับรองรัฐประหารเราจะไม่มีศาลรัฐธรรมนูญที่ตัดสินโดยเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ เราจะไม่มีศาลรัฐธรรมนูญที่นำมาซึ่งการก่อวิกฤตการณ์ในทางการเมือง หากร่างนี้ผ่านไปได้ใช้บังคับได้จริงเราจะมีองค์กรอิสระที่มีความเป็นกลางและความเป็นอิสระและได้ดุลยภาพในทุกอำนาจทุกฝักฝ่ายได้เข้ามามีส่วนร่วมกำหนดตรงนี้ด้วยกัน เราจะไม่มีองค์กรอิสระที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือของทุกฝักฝ่ายในทางการเมือง ถ้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่าน คนทำรัฐประหารจะต้องถูกดำเนินคดี และการรัฐประหารจะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต ทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์ร่วมกันของประเทศชาติและประชาชนครับ ขอความกรุณาเพื่อนสมาชิกรัฐสภาทุกท่านช่วยกันลงมติรับหลักการในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับครับขอบคุณนะครับ ท่านผู้เสนอ